เชี่ยตกเขาตกเขาตกเขาเบรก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 ไอสัตว์เบรกเบรกเบรกดิไอ้โง่เบรก เบรกขอร้องกูเบรกเบรกเบรก
คนไหนอีกเอ่อพี่บอกหมอด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดเปย์เขาไม่รู้กันนะครับ ว่าคนไหน เจ เค บ้าง
ใครตายอยู่ข้างในนี้คนหนึ่งเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่
มียา
ไม่มี
คุณคุณ ฮะไปถึงไปรวมเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ว่าไปรวมไม่เคยแตกนะ
ลุงเลขอะไรครับ
มาเดเอ่อเลขหกศูนย์
ครับไปเถอะ พี่ช็อปไปเถอะ
เชี่ยปั๊มยาไม่ติดไอสัตว์ มาดิขออีกขออีกขออีก ขออีกสองอัน หกหก
โอเคครับผม
อุ้มมันได้ปะอุ้มมันได้ปะน่ะ
ไม่ได้ครับ
ไอ้เหี้ยขออีกอันหนึ่งไอ้สัตว์แม่งเลย
มันหน่วงมันหน่วง
พี่พี่ผมไม่เกี่ยวนะครับพี่
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ให้ครับ
ต้องไปดักมันโรงพยาบาลครับ
ไปไปดักโรงพยาบาลไปดักโรงพยาบาลไปดักโรงพยาบาลไปไปไปดักโรงพยาบาล
ตัวหนึ่งหมัดเปล่าอ่ะ
มีสวิตช์เบสด้วยตัวหนึ่งสวิตช์เบสสวิตช์เบส
ใช่ใช่ลุงลุงมีสวิตช์เบสตัวหนึ่ง
ไอหัวโดเรมอนไอหัวฟ้า
มันมันมีสวิตช์กับปากฉลามนะมันมีสวิตช์กับปากฉลาม
ตัวเดียวนะ
บ้านผมผมต่อยตายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
ศพศพข้างในหมดแล้ว เคลียร์ครับ
ถุงเออลืมถุงไอ้เหี้ย
จะทำอะไรกันไอหัวผ้าเช็ดตีนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะได้อุ้มเอ็ดพันอยู่แล้วไอ้สัตว์แต่กี้เนี้ยไอ้เหี้ยแม่งเปิดรถไม่ติดตายก่อน แม่งจะได้ใช้เอสพันอุ้มอยู่แล้วเสียดายปะ ทุกพี่ตีกูก็เปิดตะกาชายเหี้ยวันวันหนึ่ง ตั้งใจตั้งใจขับแล้วทุกคน ตั้งใจขับแล้วมา ไม่ขับเล่นละ ถ้าแม่งขับไม่ได้ก็คือแม่งไม่เหมาะผมกันจริงๆอะ S พันอะ ตอนนี้ผมรู้สึกการขับ S พันแล้วรู้สึกกลัวแล้วอะ กลัวตายอะตอนเนี้ย แต่ใส่เกราะน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง เชี่ยดูเบรกแม่งนี่ ฮัลโหลในบ้านเอาไม่ลงเหรอแจ็ค
อ่าได้ไปสองครับแต่เป็นเปครับแล้วก็ผมมีห่อศพคนหนึ่งอยู่ครับอุ้มอยู่
มัน มันไม่มีอาวุธเหรอ
ครับอันนี้ก็ไม่มีแต่ว่าผมห่อไป
อ๋ออยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะแจ็ค
มาหาแล้วครับ
อยู่ไหนอะ มึงเล่นไหนอะ ฮัลโหลฮัลโหลมึงเล่นไหนอะ โทรศัพท์ค้าง มึงอยู่ไหนอะ
เหรอครับอยู่อยู่ในเมืองครับตอนนี้
แป๊บนึงนะ เอ่อถ้าตำรวจไม่ไล่ไม่ไล่มึงใช่ไหม เอ่อมึงมึงเอามาส่งตรง กระดาษไอตีหน่อยข้างในอพาร์ตเมนต์เลยอะกูอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์อะ
ตอนนี้ยังไม่ไล่ครับยังไม่โดนไล่ครับ
เออเอามามาเอามาให้หน่อยไปฉี่แป๊บนึงเร็วๆเลย อยากลอง S พันอุ้มดูว่ะ มาแล้วแจ็ค
ครับ อยู่ใช่ไหมครับวันอะ
อยู่อยู่อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อนเล่นอยู่มีมีนี่ด้วย
โอเคครับ
อาวุธ มาแล้วไอ้สัตว์ นี่ละ นั่งดีก่อนมาสัตว์ เฉย เชี่ยเอาไม่ได้ เวนอะไรละ เจ้าน้ำมันสักหน่อยสัตว์เติมไม่ได้ ตื่นเต้นว่ะที่มันแบบว่ามันมันเป็นที่อะไรที่แบบมันตายง่ายอ่ะไอ้ที่นั่นตื่นเต้นว่ะ โคตรตื่นเต้นเลยตอนนี้ไอ้สัตว์มันไม่เหมือนสามสี่อ่ะที่แบบชนก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่นี่แม่งตื่นเต้นจัดอ่ะ พลาดเท่ากับตายอ่ะ ขี่มอไซค์อ่ะ เชื่อมาแล้ว เฮ้ยเชี่ยตกเขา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  เชี่ยตกเขาตกเขาตกเขาเบรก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 ไอสัตว์เบรกเบรกเบรกดิไอ้โง่เบรก เบรกกูขอร้องกูเบรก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 ตายตายตายเบรกเบรก ไม่ไหวว่ะ กูไปใช้สามสี่ดีกว่าไอ้สัตว์ เชี่ยดอกเดียวไปหวันไอ้สัตว์กิ้งไหลยาวๆดักรอด้วยไอ้เหี้ยเกาะหมด
เรียบร้อยพี่โดนศพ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  ใครยิงใครยิงใครยิง
ไปสิพี่
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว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 
เอา มาแต่งทำคดีหน่อยพี่
ไม่ไหวไม่ไหวยอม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 
ขอมาแต่งตรงนี้คันหนึ่งครับพี่ เฮ้ยผมจะเท่าไหร่
มันโดนทั้งสอนอฮะมันหนีไม่ได้อยู่แล้วอะ เม็ดเดียวจอด
เฮ้ยพี่พี่ พี่ ตะโกนลงมาเลยพี่
ในเบืองน่าจะได้อยู่อ่ะต้องเล่นซอยเล็กอ่ะ ในเบืองน่าได้ในเบืองในเบืองอะได้ฮะ
พี่ตะโกนลงมาตรงผมนะลงได้ อ่ะพี่ต้องพี่ต้องลงก่อนปะ
ลงก่อนลงก่อน
ใครขับอ่ะ
ใส่นะ
ไปเลย
ใส่ไปแล้ว มันหน่วงอ่ะ โอเคพี่ฝากด้วยพี่ต๊อบอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ
มีคนสลบอะข้างบนอะเห็นไหม
เอามาลองดูเฉยๆครับเพราะว่าไอ้นี่มันไม่มีประกันอาวุธไงเราสามารถเอ้ยมันมันไม่มีอาวุธเราก็เอามาเล่นแบบมาลองดูได้ว่ามัน work หรือเปล่าต้องเป็นในตีเล่นอ่ะเพราะว่าผมขับมอไซค์ไม่เก่งอ่ะต้องเป็นในตีอ่ะ ไม่กล้ายกล้ออ่ะกลัวคว่ำ คือมันเป็นระหว่างที่ว่าขับไอ้เหี้ยไอ้คันเนี้ยมันคือมันมันเป็นระหว่างความกลัว มันไม่เหมือนขับสามสี่อ่ะ กับมอกับรถยนต์อ่ะรถยนต์มันยังไม่มีตายไงเราสามารถเล่นได้ทุกหลายรูปแบบอ่ะแต่ไอเนี้ยไอเนี้ยมันคือพลาดมันคือพลาดเลยอ่ะ เล่นที่ไหนมันก็เหมือนกันนะอย่าลืมว่ามันดักครับมันเล่นดักตำรวจอ่ะคือผ่านหน้ามันมันก็ยิงล้มแล้วอ่ะแค่นั้นอ่ะคือห้ามผ่านหน้ามันเลยอ่ะ เอาง่ายๆว่าห้ามผ่านหน้ามันเลยดีกว่าครับถ้าผ่านหน้าคือคือโดนยิงเลย เมื่อกี้เนี่ยผมก็ผ่านหน้านะโป้งเดียวอ่ะ ให้มอไซค์มันห้ามเจออ่ะคือมันผมเคยเล่นมอไซค์เยอะผมน่าจะอุ้มเยอะกว่าไอ้ตีด้วยใช้มอไซค์อ่ะเพราะว่าผมเคยใช้ฮาบูโชไง คือมันต้องแบบ เพราะแต่ก่อนเนี้ยมันก็สามารถยิงยิงยิงคนได้เลยอ่ะแต่แค่เราต้องไวมากอ่ะฟึบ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 คือแค่ผ่านแค่วิเดียวอ่ะ ต้องให้ตำรวจห้ามให้ตำรวจตามอ่ะ
มิโอ มิโอมิโอ เอเลนสลบเหรอ
ตำรวจหนึ่งสองคันเหรอตะกี้ผมพลาดตรงที่ว่าผมโดนอยู่ตำรวจอยู่ข้างหน้าด้วยแหละ เขาดักหน้าแล้วผ่านแป๊บเดียวเขายิงเลย ผมว่ารถมอเตอร์ไซค์สมควรยิงยางก่อนไหมฮะ คืออย่างนี้การยิงยางมอเตอร์ไซค์มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งมันยิงได้ยากมากผมจะพูดไว้ก่อนนะครับ ว่ามันยิงได้ยากมากมาก มอเตอร์ไซค์มันเลี้ยวไวอ่ะฟึบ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 มันยากมากครับ อันนี้มันผมเคยเคยเคยเล่นในแบบที่เคยยิงยางก่อนแล้ว ถ้า ถ้ามอไซค์ยิงยางก่อนอ่ะผมมองว่าถ้าเราไม่พลาดเองโอกาสเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในการอุ้มเหมือ ใช่ครับต้องใส่ถังดำน้ำ แต่พอแม่งเยอะจริงไอ้เหี้ย พอสามลำอ่ะ บี เอฟ บอก บี เอฟ ก็โดนนะเว้ย บี เอฟ โดนเหมือนกันนะเพราะว่า ตะกี้เรายังไม่เจอ อาร์ วัน ด้วยนะถ้าเราเจอ อาร์ วัน นี้ก็ก็แย่เหมือนกันนะ อาร์ วัน มันแรงกว่าอยู่แล้วอะ
เป็นลุงอะพี่
ยากัน taser อันนั้นเป็นยากันลูกซองครับยากัน taser ไม่มี โดนช็อตเหมือนกัน
เป็นลุงให้ลุง พี่ได้ยินไหมเนี่ย ขอคนครบทำคดีหน่อยครับ มีมีใครอยู่ใกล้สอนอไหมครับมาครบทางคดีหน่อยคนหนึ่ง
ปล่อยมือก่อนได้ไหมเจ็บมือจังเลย
แป๊บนึงนะครับ
ครับ ตำรวจยิงแม่นเกินบอกไว้ก่อน ปล่อยมือได้ไหมครับ
เนี่ยผมอาบน้ำแล้วชุดไม่เปลี่ยนผมออกไปไล่สภาพนี้ได้ไหมเนี่ยเอาเปลี่ยนแล้ว
ช็อกเวฟ ครบหน่อย
ว่าไงครับ ครบครบเลยอ๋อทำมาเดียว
โคบอะไรวะทำคดีมันจะออกได้ไงปล่อยมือหน่อยขอบคุณครับ นั่นแน่หยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวประตูมันเปิดไอ้สัตว์
<laughs>
โอเคครับตอนรอดาโก้เขาจะคนตัวครับ
จานเมื่อไหร่จานจะมาเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคครับ
ฮัลโหลแจ็ค แจ็ค
ฮัลโหลครับ
เออให้ตีมาช่วยกูในคุกหน่อยกูติดคุกโดดๆเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เจอพวกมันปะ
ตบครับ
อะไรนะ
ได้สามคนครับได้สามคนห่อหมดเลย
มีอาวุธไหม
มีครับมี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 
สวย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 
ค่าปรับสองหมื่นหนึ่งนะครับรวมถุงห่อศพในตัว
ครับผม ครับ
ไปเช็คประตู
ช็อกเวฟฝาก
เช็คประตูก่อนทีหลังอ่ะ
ฝากใส่ ฝากใส่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหน่อย
ทำต่อเลยเนี่ยเช็คเช็คประตูด้วยทีหลังอ่ะ
กระตุก แป๊บนึงนะกระตุกแป๊บนึง
เช็คอีกฝั่งด้วยเช็คอีกฝั่งด้วย
ล็อกหมดละ
ทำเลย
ลุงครับยืนนิ่งได้ไหมครับขอใส่ค่าปรับหน่อย
ทีหลังเราก็ใส่บินก่อนใส่บินก่อนแล้วค่อยปลดมือ แล้วค่อยเจลมันจะได้ง่าย
ครับ
อันเนี้ยล็อกล็อกเขาล็อกเขาแล้วใส่บินให้เสร็จแล้วก่อนเจลค่อยปลดมือ อันเนี้ยใส่บินให้เสร็จก่อน ใส่บินเสร็จปุ๊บเราเจลเมนูขึ้นมาเจลเมนูขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมเราเราพิมพ์คดีอ่ะเรากรอก เรากรอกชื่อคดีอ่ะแล้วก็แล้วก็ก๊อปปี้ไว้ จังหวะที่ปล่อยมือก็ให้มันไวอ่ะปุ๊บปั๊บแล้วก็เจลไปเลย แต่ถ้าเขาวิ่งก็ยิง taser เขาล้มแล้วก็เจลตอนเขาล้มก็ได้
แล้วปล่อยมือเลยอ่ะ
หน่วงอาจจะหน่วงหรือเปล่าครับอาจารย์
หนึ่งนะผมกระตุกอ่ะ
<laughs> ก๊อปปี้ไว้ได้ยังชื่อคดีอ่ะยิง taser เขาล้มแล้วก็ jail เขาตอนนอน อ่ะไหนลองทำซิ
สัตว์เอ้ยเหี้ยตำรวจมันยืนแอบมองอยู่ตรงกระจกกูจะแทงแม่งแล้วไอ้เหี้ยอีกคนหนึ่งมันกำลังเอ๋ออยู่ สัตว์ แต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู